English for Thai students.
Autobiography.
จงอ่านประวัติย่อของพิสารแล้วทำแบบทดสอบนะคะ หากต้องการฟังเสียงและคำแปล ให้ใช้เมาส์คลิกที่ประโยคข้อความนะคะ
I am Pisan Madi. My nickname is Don. I am 10 years old. I was born in Suphanburi.
แบบทดสอบ
ลากถูกแล้วค่ะ
Go to school. จงอ่านเรื่องของอภิรักษ์ แล้วตอบคำถามในแบบทดสอบ หากต้องการฟังเสียงให้คลิกที่ข้อความ ดูคำแปลให้คลิกที่ปุ่มนะคะ
Hello, my name is Apirak. I was very excited today. It was my first day of school. I got up early and took a bath.
แบบทดสอบ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย
My birthday.
จงอ่านเรื่องต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะ
Yesterday was my birthday. It was March 11th. I got up early.
แบบทดสอบ
Who made the pizza? His mother, Rati and Tom, his friend, his father, his mother.
ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย
What I'm going to do tomorrow.
Verb to be บวก going to มีความหมายว่าจะ สามารถใช้แทน will ได้ เพื่อใช้สำหรับบอกอนาคตการ จงอ่านเรื่องต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม หากต้องการฟังเสียงให้ใช้เมาส์คลิกที่ประโยคข้อความนะคะ
Hello, I am the son of my family. Tomorrow is our holiday. We're going to the zoo.
แบบทดสอบ
Who are going to see the pandas? Who are going to see the pandas? Sister, his father, his mother, he and sister. His father.
ผิดค่ะ พยายามใหม่นะคะ เฉลย
A little boy and a mango tree. There is a large mango tree in a village far away from a city. A boy plays around the mango tree every day. He likes to climb up and down the mango tree. When he gets tired, he sleeps under the shade of it. He loves this mango tree very much, and the mango tree also loves him.
แบบทดสอบ
Who says, "Come on and play with me"? The little boy, the mango tree is correct. Can you do แปลว่าคุณสามารถทำได้ไหม เป็นประโยคที่ใช้ถามว่าสามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้หรือไม่ การใช้ can ในประโยคคำถาม
Can you drive a car?
คุณสามารถขับรถยนต์ได้ไหม การเปลี่ยนประธานจาก you ไปเป็นประธานตัวอื่น ก็สามารถเปลี่ยนได้ทันทีค่ะ ตัวอย่างเช่น
Can he drive a car?
เขาสามารถขับรถยนต์ได้ไหม การใช้ can ในประโยคตอบรับและปฏิเสธ การตอบประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย can จะใช้ yes หรือ no ขึ้นต้น การใช้ can ในประโยคบอกเล่า
I can hear sounds of music from this room.
ฉันสามารถได้ยินเสียงดนตรีดังมาจากห้องนี้ การใช้ can ในประโยคปฏิเสธว่าไม่สามารถทำได้ การใช้ can ในประโยคว่าไม่สามารถทำได้ โดยใช้คำว่า not มาต่อท้าย แต่ให้เขียนติดกันเป็น cannot หรือรูปย่อเป็น can't
แบบทดสอบ ตอบผิดแล้วค่ะ เฉลย
What am I?
จงอ่านประโยคต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามในใจนะคะ
I am the biggest animal. I have two ivory tusks. My trunk is long. What am I? Elephant.
ช้าง
แบบทดสอบ
จงใช้เมาส์
ผิดค่ะ ลองใหม่นะคะ เฉลย
Numbers การนับจำนวนในภาษาอังกฤษ
1,
1
30,
30
10,000.
10,000
แบบทดสอบ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย
Ordinal numbers คือเลขลำดับที่ ใช้สำหรับการนับลำดับของสิ่งต่างๆ เป็นลำดับที่ โดยมี the นำหน้าเสมอ จงใช้เมาส์คลิกที่ตัวเลขปกติ เพื่อดูเลขลำดับที่และฟังเสียงนะคะ
First, second, third, 13th, 14th, 90th, 80th, 101st, 102nd, 1000th, 1,000,000th.
แบบทดสอบ
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก
Question words คำถามที่มักใช้ถามกันโดยทั่วไป เช่น ใคร อะไร ทำไม เมื่อไร ที่ไหน อย่างไร
Who?
แปลว่าใคร ตัวอย่าง
Who is he?
เขาเป็นใคร
What?
แปลว่าอะไร ตัวอย่าง
What is he?
เขาเป็นอะไร
How?
อย่างไร
How do you get to school?
คุณไปโรงเรียนอย่างไร
How?
เท่าไหร่
How old are you?
คุณอายุเท่าไหร่ How many มากเท่าไหร่
How many brothers do you have?
คุณมีพี่ชายหรือน้องชายกี่คน How much มากเท่าไหร่
How much money do you have?
คุณมีเงินเท่าไหร่
Whose?
ของใคร
Whose is this?
นี่ของใคร
When?
เมื่อไหร่
When will you go to the market?
คุณจะไปตลาดเมื่อไหร่
Whom?
ใคร ใช้ถามเกี่ยวกับบุคคลเมื่อใช้เป็นกรรม
Whom did you play with yesterday?
เมื่อวานคุณเล่นกับใคร Why ทำไม
Why are you late?
ทำไมคุณมาสาย
Which?
สิ่งไหน อันไหน ใช้ถามถึงสิ่งที่มีให้เลือกตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป
Which one does she hate?
หล่อนไม่ชอบสิ่งไหน
แบบทดสอบ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย แบบทดสอบ จงจับคู่ ผิดค่ะ พยายามใหม่นะคะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย